ครับกับ EP ฟาร์มต่อไปครับ ต่อจาก part ที่แล้ว เพราะมันยาวเกินนะฮะ ก็เลยต้องตัดมานะครับไปเดี๋ยวเราจะไปหา ภูเขาที่มัน มีต้นไม้สีฟ้านะฮะ ดูก่อนนะอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไง ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ตามต้นไม้สีฟ้าไป มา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  ยาวไปยาวไปยาวไป คือแม่งผมว่าคลิปฟาร์มแม่งยาวกว่าแบบ <laughs> ยาวกว่าคลิปเนื้อเรื่องอีกนะ เพราะคลิปฟาร์มมันแบบจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ไง เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยแหละ มันต้องแถวเนี้ยแหละ มันต้องอยู่เขาที่สูงที่สุดบอกว่า เดินตามดอกไม้สีฟ้าไป
弓はあそこだ。
ทูบ อยู่ตรงนั้นแน่นอน มาครับ เก็บครับ ธนู
氏常の長弓。
ยาวของอิชิอ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย
ここはどこだ。
ที่ไหน
その弓を持てば
ธนูนี้ต้องคำสาป
最後まで死に取りつかれることになるぞ。
เจ้าจะเผชิญกับความตาย จวบจนลมหายใจสุดท้าย เชี่ยลุงไม่เอาธนูได้ไหมกูขอหน้ากาก ปีศาจปรองเดชเช็ดแค่ ปีศาจอาแปะนะครับ มาลุงมา โอ้โหเลือดกู ไหลอย่างโหด มาลุงโหลุง กูเอานะกูหน้ากากได้ไหม ไม่เอาธนูแล้ว เอาครับเอาครับตั้งมั่นครับ โอ้ยชั่ว ไอ้ชุบไอ้ชุบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุงไม่เก่งยังวะ
呪いが恐ろしくはないのか。
จอมไม่มีกลัวคำสาปปีศาจเหรอ
猛虎を倒すことが先決。呪いは後で考える。
ไม่กลัวเว้ย สวัสดีตา อุ้ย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  เล่นนิดเดียว ใจเย็นใจเย็นนะพี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันไม่ได้เหรอ จะตายแล้วลุงใจเย็นลุง อ้ว ไอ้สัตว์ โอ้โห มา แก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้กูพลาดไป ลุง มันเร็วมากนะฮะ เอ้ยสวรรค์หันษาไป สวรรค์หันษาไปแก้ตัวเว้ย
呪いが恐ろしくはないのか。
กลัวสาบเลย เออ
猛虎を倒すことが先決。
หัวหน้ามากกว่า
呪いは後で考えよう。
อุ้ยชุยไม่โดน ถ้ามันเก็บดาบเข้าฝักงี้ อุ้ย เกือบตาย อุ้ยหุยหุย มารัวยังวะลุง
なるほどな。首を洗って
ปีศาจจะตามหลอกหลอนเจ้า วัดใจวัดใจโอ้ย ยังโดนอยู่อะ อุ้ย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 ลุงลุงลุงใจเย็นลุง เรียบร้อยเกือบไป หอ ตายไปหนึ่งดอก
氏常の呪い。
คำสาปของอุจิซึเนะ กูไม่เอาธนูได้ไหมกูขอหน้ากากแทนได้ไหม โอเคเรียบร้อย โอเคครับ แต่เทคนิคขึ้นนะฮะ เกือบไป เกือบไป โอเค ได้ธนูยาวมาแล้วนะฮะ โอเค ได้ลูกธนูระเบิดด้วย หน้ากาก ขอหน้ากากได้ไหม สลับอาวุธ โอเค เข้าใจ โอเคครับ ธนูยาวนะฮะ อัพ อัพสิ อ๋อ ต้องไปอัพ มึงจะบอกทำไมวะ ให้กูไปอัพที่น้ำพุอยู่ดี มันไม่มีอะไรให้กูเก็บแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเคครับ จะลงไปดูนี้กัน ได้แต้มทอง2แต้ม เอาไว้อัพของเว้ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ โอเค โอเค นั่นแหละ โห แม่งหลุดแพ้ไปตอนนึง เซ็งมากเลย แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงข้างล่างเลย ทักกันนะจ๊ะ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราได้ธนูยาวมานะครับ ก็ยัง ธนูยาวนะฮะ เคล็ดลับลูกธนูหนัก ทะลุอะไรแผ่นหมวก อ๋อ โอเค ยิงทะลุหมวกเหล็กนะฮะ สลับธนูก็ ขึ้นลงลูกระเบิด โอเค ลูกธนูกดบนล่าง โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอดูวันนี้ก่อนนะ ผมปลดล็อกไอ้ วิชานี้ไปแล้วนี่ ระเบิดควัน ควันกด R2 ลง แล้วก็คว้าระเบิดมา เพื่อกด R1 โอเค อ๋อ นี่ไง โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ไป ฟาร์มกันยาวๆครับ ยาวๆจริงๆ ว่าเดี๋ยวต้องอัพชุดแล้วนะ เพราะชุดรู้สึกไม่ค่อยแข็งเลย มัน แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป <laughs> แล้วเดี๋ยว <laughs> ผมอาจจะไปฟาร์มนอกรอบเพื่อจะ ไป ไปทางไหนวะ เพื่อที่จะไป เคารพศาลเจ้าที่เก่าๆที่ผ่านมาเพราะว่าไม่ได้เคารพศาลสักศาลเลย ใช่ มัวแต่ ตีรันฟันแทงนะฮะ โอเคดอกไม้ เดี๋ยวเสร็จ part นี้ผมก็จะต้อง เดี๋ยวแหละคงจะต้องประจันหน้าปะ
こちらの精鋭を出せ。
ยังไม่ได้อัพดาบไม่อัพเลยนะฮะอาจจะเลยฟันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่เข้าไป หนึ่งดอก วิ่งก่อน สวัสดีฮันตา นี่แหละ มีขยึกนิดนึง โซละลุย ตอนนี้ฟาร์มแบบไม่หยุดยั้งนะฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ธนูสั้นนะเนี่ยใช่ไหม ธนูสั้นนะเนี่ย ยังไม่ใช้ธนูยาวนะเนี่ยโอเค อัปเกรดลูกธนูด้วยแล้วจะบอกทำไมไงกูต้องไปอัพอยู่ตรงนู้นอยู่ดี ไปขึ้นก่อน นะฮะก็ โอเคครับค่ายของมัน อาจจะต้อง stealth หรือเปล่า เพราะมันเป็นค่ายโอ้โหค่ายใหญ่ด้วยเอเค จากการ กู้ธงให้ได้เนาะแล้วก็ กำจัดแม่ทัพทหารฆ่าศัตรูโดยใช้การปัดป้องสมบูรณ์ ช่วยเฉลย3จุดโอ้โห คลิปนี้เหมือนจะยาว ขอเช็คโอ้ยเหี้ยตีนทั้งนั้น ผมขอวิ่งกลับไป โอเค ผมจะจัดการตัวข้างบนก่อนนะ แล้วก็สลับเปลี่ยนธนูยาว ดูดิประสิทธิภาพมึงจะ แรงใช้ได้
Сумуудаа сумнаас нь болдооч. Барчлаа харахгүй бай. Тэнд харвал зэвсэг.
พลาดเหรอ จิน อ้าวอาจารย์
勇気を持って
เราจะต้องจ้องตาศัตรูด้วยความมึงยังมาหลอกมาหลอนอยู่อีกใช่ไหมเนี่ย
臆病
เพียงคนขาดเท่านั้นที่จะโจมตีในเงามืด
お許しを、叔父上。
อภัยข้าด้วยลุง ก็คืออย่างว่าครับสมุไรจะเป็นประมาณเนี้ยจะคือแบบมันต้องประจันหน้าเนาะแต่ด้วยความที่ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยก็จะกู้บ้านกู้เมืองไม่ได้เว้ยตามตำนานเขาบอกว่านินจาจริงอะเกิดในสมัยช่วงประมาณนี้แหละแต่เขาไม่รู้ว่าเกิดที่ไหนนะฮะ
Ямар нэг юм харав уу? Тэнд хараагдахгүй л байна.
ใช่ ฉะนั้นก็ไม่แน่ครับว่าการลอบสังหารการเป็นโกสครั้งเนี่ยมันอาจจะ
Гэхдээ болгоомжтой дараа мартаж чадахгүй.
เป็นอีกหนึ่งจุดในการ เป็นนินจาก็ได้ นะฮะก็ประมาณนี้มันลาดตระเวนอยู่นะฮะโอเคปล่อยไปเจอพุ่มสงสัยเดี๋ยวตัวมันเนี่ยวะเขาพุ่มที่เดิมตัวข้างใน
Тэнд вэ? Хаан. Хэн ингэв харав?
Энэ тэр самурай бололтой. Алнаа тэрнийг.
ไม่รู้นะกูอยู่แถวนี้ฉะนั้นกู
Тэр тэнд байгаа юу? Энд харагдахгүй л байна. Буцаад ирж мэднэ. Сэрэмжтэй бай. Ахиад учруул үхтэл болгоно.
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรวะ
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
ชิบหายละ
Тэнд вэ? Хаашаа явчих?
ชิบหายละ ไปวิ่งวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆไปวิ่งยาวๆ อุ้ยอุ้ย เผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว รู้ละ วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเคสติลของ แป๊บหนึ่งนะ อุ้ย เยอะเยอะจังวะ หัวหน้ามาด้วยหัวหน้ามาด้วยหัวหน้ามันมาด้วย ประจันบานเลยกู รู้ละ ขอกิ้งไปเอา โอ๊ย อีกลูกไหม อุ้ย หัวหน้าอย่าสิพี่ จะสู้กับใครก่อนนี้เนี่ย มาเจอ เรียบร้อย อีกเทคนิคที่ผมจับตาดูอยู่เพราะว่า ถ้ามึงดึงมันออกมาค่ายหัวหน้ามันจะออกมาคนเดียว แล้วมันจะหนีเข้าไปฉะนั้นก็ เป็นอะไรที่ เอาไปใช้กันได้นะ <laughs> มันเป็นวิธีแบบ growth นะ หรือว่า <laughs> วิธีแบบ คนขี้ขลาดนะฮะกระบวนท่าวายุใช้ได้ผลเป็นอย่างมากกับหอกแล้วก็ขวานโอเค โอเคครับ เอาครับ โอเคครับ ฮึบนี่ไง3ครั้งทลายหอก กดค้างลูกเตะ แล้วก็กด R2 เพื่อเปลี่ยนกระบวนท่าโอเคครับ เข้าใจ โหลูกเตะแม่งได้ว่ะ ชอบชอบชอบ โอเคครับไว้ก่อนแล้วกัน